คราวนี้ก็มาถึงคำถามว่าเราจะเอา เอ็ม แอล ดอท เน็ต เนี่ยไปประยุกต์ใช้งานยังไง
ครับ
แอปพลิเคชัน หรือว่าการประยุกต์ใช้งานทำอะไรได้บ้าง ทำได้ตามนี้ครับ Sentimental Analysis
ครับ
Recommendation Price อะไรเนี่ยว่าไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
สไลด์ถัดไปผมจะมาดู เราจะมาดูทีละอันว่า
โอ้ เยี่ยมเลยอาจารย์
ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังทีละอันว่ามันคืออะไรบ้าง
ครับ อา ใช่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครสนใจอะไร ตุ ในใจตัวเองเนี่ย เดี๋ยวลองฟัง ลองฟังทีละอันไปเลยนะครับ ผมเองก็มีสนใจเป็นบางตัวโดยเฉพาะ อะไรอย่างเงี้ย ครับอาจารย์
งั้นเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับอาจารย์เทพ Sentimental Analysis ก็คือวิเคราะห์ความรู้สึกนึกคิด sentiment sentiment มันหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม
อืม
อย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมาตะกี้เราดูรีวิวสินค้าข้อความที่เขาโพสต์เข้ามา
ครับ
ข้อความที่คนผู้ใช้เขียนรีวิวเข้ามาเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับสินค้านั้น
ครับ
อาจจะเป็นสินค้าหรือบริการหรืออะไรก็ได้ขอให้เป็นข้อความ
อือฮึ
แล้วก็ข้อความนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาไทยก็ได้อย่างที่ผมได้ทำตัวอย่างอันนี้ไว้ให้ดูแล้วนะ
อืม
Thai Sentiment Analytics by ลอยนั่นนะ
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยเทรนกับข้อมูล Dataset ที่เป็นข้อความภาษาไทยเป็นจำนวนมากเลยเป็นหมื่นๆข้อความอ่ะ
โอ้ โอ้ ครับ
มีความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ท่านสามารถเอาไปใช้งานได้ง่ายๆท่านไปดาวน์ท่านเอ่ออาจารย์ลองไป NuGet มาก็ได้นะครับแล้วก็เขียนโค้ดแบบนี้
โอ้โฮอาจารย์แอบทำไม่บอกผมเลยนะเนี่ย ครับ ดีเลยครับ
เวลาจะใช้งานนะครับไอ้โค้ดที่ใช้งานเนี่ยนะบรรทัดเดียวเนี่ยนะบรรทัดเนี้ย
<chuckles> เออ
อันนี้คือตัวเรียกเรียกตัวตัว library ตัวนี้นะแล้วก็
ครับ
เรียก method predict แล้วก็ใส่ข้อมูลที่จะ
โอ้โฮ
predict เข้าไป
ครับ
อย่างเช่นถ้าหากว่า text เป็น text หนึ่งเนี่ยร้านนี้ไม่ดีส่งของช้าอะไรเงี้ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะมาอยู่ในตัวเนี้ยตัวแปรตัวเนี้ย
ครับ ครับ แล้วมันยังไงมันจะโชว์สกอร์
ในตัวแปรตัวเนี้ย
อา
จะมี property ชื่อ result อยู่
ครับ
จะบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นด่าหรือชมเป็นติหรือชม
ครับ ว้าว
แล้วก็จะมียังมี property อีกอันนึงชื่อ score ที่เป็นตัวบอกว่าความเป็นไปได้หรือว่าเปอร์เซ็นต์มากน้อย
อ๋อ
มีความน่าจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนที่
อา
ที่ทำนายเนี่ย
ครับ อา เดี๋ยว ๆ อาจารย์ ผมขอย้อนกลับมานิดหนึ่งครับ คือ เรื่องของ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ Sentiment Sentiment ใช่ไหม?
ใช่ครับ sentiment
ย้อน ย้อนอีกหน้าหนึ่งอาจารย์ <chuckles>
Sentiment Analysis
อ่า sentiment
วิเคราะห์ ความรู้สึก
ใช่ อันนี้ผมมองอย่างนี้ครับจะจะจะเสริมอย่างนี้อาจารย์ว่า คนที่จะเอาไปใช้เนี่ยก็เหมือนกับว่าสมมุติเราทำเว็บอีคอมเมิร์ซแล้วก็ให้ลูกค้ามารีวิวสินค้าได้ แล้วเรามีร้านค้าอยู่ในอยู่ในมือเราเยอะไง ร้านค้าพวกเนี้ยเราก็อยากจะคัดกรองเนาะว่าเฮ้ยร้านถูกถูกว่าบ่อยๆเนี่ยมันช่างไม่ค่อยดีนะเพ่งเล็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะต้อง
ใช่
ถูกแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะให้คนไปนั่งอ่านนั่งดูไม่ไหวก็ต้องใช้โปรแกรมช่วย มันก็เหมือนกับใช้แทนแรงงานมนุษย์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ เหมือนกับการทำ automation อย่างหนึ่ง
ใช่ โอ้ทำให้เรามีคล้ายๆกับมีคนมานั่งอ่านรีวิวลูกค้าว่าว่าว่าดีหรือไม่ดีอย่างเราจับอารมณ์อะจับอารมณ์ว่าเอ้ยทางบวกหรือทางลบนี่ถ้าคุณได้ลบเยอะๆอย่างสมมติเราทำอะไรทำระบบพวก Delivery ถ้าพนักงานคนไหนถูกให้คะแนนหรือให้แบบคอมเมนต์ที่มันลบๆบ่อยๆแล้วก็เริ่มเอาเข้าไปเปิดดูเข้าไปเปิดดูได้ก็เชื่อเรียกว่ารับงานที่มันมีปริมาณเยอะๆไม่ต้องให้คนไปดูดูไม่ไหวอ่ะมันดูไม่ไหวแล้วอะอันนี้ก็เรียกว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับครับอาจารย์ท่านนี้ครับ
การประยุกต์ใช้งานลักษณะถัดมาเรียกว่า Product Recommendation นะครับ Product Recommendation เนี่ยหรือว่างาน Recommendation เนี่ยท่านจะเห็นบ่อยๆเลย อย่างเช่นเราไปซื้อของในพวกเว็บไซต์
อ่ะ
พวก Shopee หรือว่า
อืม
อะไร Lazada หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราเคยซื้อไอ้ของแบบลักษณะนี้ไปแล้วเขาก็จะมี recommend ว่าคนที่ซื้อของประเภทนี้ส่วนมากเนี่ยจะมักจะซื้ออะไรอีก
อืม
เขาก็จะแนะนำมาว่าอะไรบ้าง
อืม อืม
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับว่าเราเคยซื้อของบ่อยแค่ไหนมันมันเรียนรู้ได้จากตัวเรามากแค่ไหน คือมันจะเรียนรู้จากพฤติกรรมการบริโภคการซื้อของเรา แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นที่มีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นอัลกอริทึมแบบอะไร Matrix Factorization คือเอ็ม
อืม
แอล ดอท เน็ต จะมีอัลกอริทึมมาให้เยอะเลยอ่ะ แล้วก็
ครับ
อัลกอริทึมแต่ละแบบก็เอาไปใช้กับโจทย์แต่ละแบบ
โอ้ครับมันจะยากตรงนี้แหละต้องรู้จักอัลกอริทึมที่เหมาะสมในแต่ละงานที่เราต้องทำ
แต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องเก่งเรื่องคณิตศาสตร์หรืออะไรเลย เพราะว่าเราไม่ได้เขียนอัลกอริทึมเอง
อืม
มันมีอัลกอริทึมมาเตรียมมาให้หมดแล้ว เราเรียกใช้ได้
ครับเดี๋ยวอาจารย์นิดนึงย้อนกลับไปเมื่อกี้ได้ไหมครับ
โดย ครับ
อย่างกรณีเอ่อ product recommendation เนี่ยถ้าสมมติผมไม่รู้ เอ็ม แอล เลยนะผมก็แค่ไป select top อะไรสักอย่างโดยเอาแบบ database ธรรมดาเนี่ยครับผมก็จะพอจะรู้ว่าคนที่ซื้อสินค้าเนี่ยจะไปซื้อสินค้าไหนอีกบ้างแต่มันเป็น เอ็ม แอล เนี่ยมันมันไม่ธรรมดาอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ คือมันมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาที่เอ่อ เวลาที่เรา train เราสอนเนี่ย เราจะสอนด้วยการใช้โปรไฟล์ของของผู้บริโภคของลูกค้าในอดีตที่ผ่านมา สมมติเรามีอดีตลูกค้าผ่านมาพันคนมีโปรไฟล์แบบเนี้ย มีคอลัมน์สิบคอลัมน์
อืม
เช่นอะไรคอลัมน์อาศัยอยู่ที่ไหน อายุเท่าไหร่ เคยซื้ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ ครับ ครับ
พอเรา train เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ได้โมเดลขึ้นมาพร้อมใช้งานเนี่ย เวลา
ครับ
เวลามีนายกเป็นคนใหม่มาซื้อสินค้าอันนี้
ครับ
เขาก็จะมาเทียบกับไอ้โปรไฟล์ของที่มีอยู่
อือฮึ
หมายถึงว่ามามาทำนายโดยใช้เทียบกับโปรไฟล์ที่เคยสอนไว้แล้วเนี่ย ก็จะออกบอกมาได้ว่าโอเค
โอ้
น่าจะชอบอะไรบ้าง
โอ้ โอเค งี้ผมอธิบายอย่างงี้ครับว่า ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยหมายความว่า เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเราไปใช้ Database Query ธรรมดาว่า เฮ้ย ใครเคยซื้อสินค้า A เหมือนกัน แล้วมันจะไปซื้ออะไรต่อ B ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ดูแค่ง่าย ๆ แค่นั้น แต่ว่าเงื่อนไขมันมีอีกเพียบเลยใช่ไหม
ใช่
เช่น เรื่องของตัวตนเขา หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่าง นะครับ อืม ครับ เข้าใจแล้วอืม
เงื่อนไขมันเยอะ มันเยอะเกินกว่าที่เราจะมาเขียนเป็น if เป็น if then if else อะไรเงี้ยได้
จริง เออใช่ๆ
เยอะมาก
ๆ ใช่เลย เข้าใจแล้ว มันมีความซับซ้อนจนถึงขนาดที่เราเขียนโปรแกรมเองไม่ได้ ต้องให้เขามา
เราต้องให้มัน gen code ให้
อา ครับผม
คือการสร้าง เอ็ม แอล model เนี่ยคือการที่มัน gen code นะครับไอตัว เอ็ม แอล model นั้นน่ะนั้นเป็นโค้ด
ครับ
พอเราได้โค้ดนี้มาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมีข้อมูลใหม่มา มันจะไป run กับโค้ดอันนี้ออกมาเป็น prediction
อะฮะ ครับ
การประยุกต์ใช้งานอันถัดไปก็คือการทำนายราคานะครับ price prediction ยกตัวอย่างเช่น ทำนายว่าแท็กซี่ขึ้นจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นในระยะเวลาอย่างนี้คนการจราจรอย่างนี้จำนวนผู้โดยสารเท่านี้อะไรเงี้ยจะมีค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ทำนายได้เฉพาะราคาสินค้านะครับทำนายอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเลขเชิงปริมาณทำนาย
อืม
ยอดขายทำนายนู่นทำนายนี่ที่เป็นตัวเลข เพราะว่ามันเป็นอัลกอริทึมในกลุ่มในกลุ่ม regression
อืม
อย่างเช่นทำนายว่าอุณหภูมิของเครื่องจักรจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม อืม คำนวณราคา อ่า พยากรณ์ ร ราคานะ โอ้โฮ พวก trader จะชอบเลย <chuckles> ทำได้จริงเปล่า <chuckles> เออ
นั่นแหละสิ
<chuckles> อาจารย์ไม่ช่วยผมทำ
ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับว่าจะสอนมันยังไง
เออ ครับผม
การประยุกต์ใช้งานในกลุ่มต่อมานะครับ ในลักษณะต่อมาเรียกว่า customer segmentation คือการแบ่งแยกกลุ่มลูกค้า
อืม
เราจะแบ่งแยกกลุ่มลูกค้ายังไง
อืม
เราก็ดูตามโปรไฟล์ มันจะใช้อัลกอริทึมในกลุ่ม
อืม
clustering clustering หมายถึงการจัด หมายถึงการแยกกระจุก การดูการกระจุกตัวของข้อมูล
อือฮึ
อันนี้บางอันนี้จะเป็นการการทำ เอ็ม แอล แบบชนิดที่เป็น unsupervised ก็คือเราไม่ต้องไม่ต้องสอนก่อน เราเอาข้อมูลก้อนหนึ่งให้มันดูมันให้มันแยกแยะการกระจุกตัวลักษณะการรวมตัวของข้อมูลที่อยู่ติดกันอะไรเงี้ยได้
ครับ ครับ
การประยุกต์ใช้งานต่อมาคือการตรวจจับวัตถุ ยกตัวอย่างเช่นเราดูจากภาพถ่ายหรือกล้องวงจรปิดหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แยกแยะได้ว่ามันมี
อือฮึ
object อะไรบ้าง
อืม ครับ
คนสัตว์สิ่งของอะไรอยู่ในเฟรมบ้างอะไรเงี้ยนะ
อืม ทะเบียนรถอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ยนะ อืม
ใช่โดยจะใช้ร่วมกับ เอ่อ framework O O N N X Deep Learning Model
อืม
ว่า framework อะไรที่มันมาตรฐานเดียวกันกับไอ้เนี่ย โอ เอ็น เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ เด็ด
การประยุกต์ใช้งานถัดมาที่นิยมมากใช้บ่อยก็คือการทำ fraud detection fraud หมายถึงการทุจการทุจริตการโกงนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการโกง หรือว่าข้อมูลผิดปกติในบัตรเครดิต
อืม
ยกตัวอย่างเช่น คนคนนี้เคยซื้อของจากออนไลน์นู่นนี่อะไรเล็กน้อยๆมาตลอด แล้วก็มีวันหนึ่งไปโผล่ว่าซื้อเพชรอยู่ที่ซูริกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าไปซื้ออะไรที่คนคนนี้ไม่ไม่ปกติไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็อาจจะเป็นธุรกรรมที่ผิดปกติ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องธุรกรรมการเงินนะครับ ข้อมูลอะไรก็ได้
อืม
อาจจะเป็นข้อมูลเป็น log มาจากเครื่องจักรอะไรเงี้ย
อืม
ปกติมันเป็นอย่างเงี้ย
อะฮะ
โปรไฟล์มันเป็นอย่างเงี้ยตามปกติ แล้วก็อยู่ดีๆมันมีโปรไฟล์ที่มันไม่เหมือนปกติ
เหรอครับ
ขึ้นมามันก็จะเป็น
อืม
มันก็จะ detect ได้เหมือนกัน
อ๋อ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของการทุจริตอย่างเดียว
ใช่อะไรก็ได้ที่มันผิดปกติที่เป็น
อืม
anomaly ได้
อืม
detect ได้หมด
ครับ ครับ ดีครับที่อาจารย์ชี้แบบมุมอย่างเงี้ยให้ฟังด้วย ไม่งั้นเราก็จะเข้าใจแต่ความ ตามคำของเขานะว่า อ๋อ ทุจริต อะไรอย่างเงี้ย การโกง อย่างเงี้ย อ๋อ ความจริงมัน apply ได้มากกว่านั้นด้วย อืม
ใช่อันนี้ยกยกตัวอย่างการใช้ประยุกต์ใช้งานหลัก
ครับ
แต่ว่ามันไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยเยอะเลย
นี่แหละ ตรงนี้คือมีประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับว่า การที่มาฟังอาจารย์อธิบายเนี่ย บางทีเรา เออ ลืมนึกหรือไม่ ไม่รู้มุมนี้นะ
ครับแล้วก็เอาไปดูเรื่อง
ครับ
sales spike ได้นะครับ sales spike ไอ้คำว่า spike เนี่ยหมายถึงว่าข้อมูลที่มันอยู่ๆมันพุ่งขึ้นมาผิดปกติ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ยอดขายเอ่อยอดขายเครื่องดื่ม
ครับ
เครื่องดื่มเย็นเนี่ยในในวันปกติก็จะเป็นอย่างอย่างหนึ่งแต่พอมาถึงหน้าร้อนหรือว่าช่วงที่ร้อนสุดอาจจะเป็นพีคขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าไอการไอตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยเรื่องเครื่องดื่มกับความร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย มันดูได้ง่ายไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ machine learning แต่ว่ามันมีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้แต่มันซับซ้อนกว่านี้มาก มันจะมีข้อมูลที่มันพีคขึ้นมา
อืม
หรือว่า data spike เนี่ยอย่างเช่นการขายหรือว่าข้อมูลอุณหภูมิจาก ไอ โอ ที
อืม
ความชื้นหรือว่า <clears throat> อะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถทำนายได้ว่ามันจะเกิด spark เกิดเกิด spike ขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไง
ครับ อันนี้อาจารย์ครับ Spike ตัวนี้เนี่ย ธรรมดาเราจะนึกถึงการที่มันพุ่งขึ้น แล้วมัน มัน detect ในเรื่องการพุ่งลงด้วยไหมครับ?
ได้ด้วยเหมือนกัน
หรือว่า drop ไปแบบผิดปกติ
คือ ได้คือเป็น anomaly ได้หมด
อา นั่นขึ้นชื่อว่า Spike มันต้องเป็นยอดแหลม
คือข้อมูล
ๆ นะ ขึ้นแล้วก็ลงเลย อย่างรวดเร็ว
ใช่
อา
ถูกต้อง เป็นการไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วค้างอยู่อย่างนั้นไปยาวไม่ใช่
ครับ
คือเราลงโดยเร็ว
อืม
เราสามารถมาทำนายได้ว่ามันมันจะมีการลักษณะขึ้นแล้วลงเนี่ย โดยเร็วเนี่ยเมื่อไหร่ คือบางทีข้อมูลมันขึ้นมาเราอยากจะรู้ว่านี่มันเป็น spike หรือเปล่า หรือว่ามันจะยาวตลอด ต้องการให้มันทำนาย
อืม ดีครับ
การแยกแยะ การแยกแยะรูปนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือแมวหรือคือหมาอะไรเงี้ย อันนี้คือรถยนต์หรือคือ
อืม อืม
อันนี้คือจักรยานหรือคือมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่จะเป็นการใช้ร่วมกับ TensorFlow Deep Learning
อือฮึ
อันนี้จะไม่เหมือนกับ Object Detection นะครับ Object Detection นั้นคือดูว่ามันมี Object อะไรอยู่ในเฟรมบ้างนะ แต่ว่าอันนี้วิเคราะห์รูปเลยว่ามันเป็นน่าจะเป็นรูปอะไร
ครับ อ๋อ
โดยอาศัยการสอนจากรูปจากตัวอย่างมันจำนวนมาก
ครับ
ตัวอย่างที่มีความหลากหลาย
อา เหรอครับ แล้วถ้าเกิดว่า Object Detection เนี่ย มันรู้ไหมครับว่าผมวางพิซซากับบรอกโคลีไว้ด้วยกัน อย่างงี้ มันรู้ อาจารย์ รูปเมื่อกี้ คือ Object Detection อาจารย์บอกว่ามันไม่เหมือนกับอะไรนะ Image Classification
ครับ Object Detection มันมันจะหน้าตาแบบนี้ คือในเฟรมมันจะมีแบบมีรถอยู่ตรงนี้
แต่มันก็รู้ว่านี่คือรถใช่ไหม?
ไอ้นี่เป็นคนเดินถนนอะไรนะครับ
เออ มันก็รู้นี่ แต่ อ๋อ
คือมันจะแยกในในในหนึ่งเฟรมว่ามีอะไรอยู่
คือ
มี Object อะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ไปส่งต่อให้กับไอ้พวกไอ้ Image Processing อีกทีหนึ่งใช่ไหมว่ามันคือรูปอะไร
ครับ
อา ครับผม
การประยุกต์ใช้งานอีกอย่างก็คือการพยากรณ์การขายนะครับ
อืม อืม
เอาไปใช้ประโยชน์ในด้านที่ว่าจะควรเตรียมงานอะไรดี หมายถึงว่าจะควรจะเตรียมผลิตอะไร
อืม ครับ
ควรจะลดยอดการผลิตอะไรลง สินค้าตัวไหนควรจะผลิตน้อยลง สินค้าตัวไหนควรจะผลิตมากขึ้น ในช่วงไหนของปี หรือว่าซีซั่นไหน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย